สนับสนุนโดย วางแผนการเงินรอบด้าน รับมือทุกความเปลี่ยนแปลง กรุงเทพประกันชีวิต
กลับมาต่อในรายการคู่ชิงคู่แชมป์ครับเมื่อวานนี้นะครับเราได้อ่านถึงข่าวหนึ่งที่พูดถึงการวางแผนการออม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่เข้าสู่วัยเกษียณคุณผู้ชมทราบมาทราบไหมครับว่าคนแค่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่วางแผนว่าหลังจากเกษียณเขาจะทำการออมอย่างไรครับวันนี้นะครับผมเลยขออนุญาตนะครับเรียนเชิญทางรองกรรมการผู้จัดการจากทางธนาคารกสิกรไทยคุณเกษตรชัยวันเพ็ญมาพูดถึงเรื่องการวางแผนการออมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งในกองทุนที่เราได้ยินมาเสมออย่างกองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับเกษตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
ะ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพคือคืออะไรครับรบกวนเล่าเล่าให้ฟังก่อน
ครับ ครับ จริงๆกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยนะครับเป็นสวัสดิการที่นายจ้างเนี่ยอยากจะทำให้กับลูกจ้าง
อืม ครับ อืม อืม
นะครับก็คือเราตั้งใจที่จะให้เป็นสวัสดิการตอนที่ลูกจ้างออกจากงานเขาจะได้มีเงินก้อนหนึ่งไว้จับจ่ายใช้สอยยามที่ออกจากงานไปแล้วหรือเกษียณอายุครับนี่
ครับ
ค่ะ
คือลักษณะของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับ
ค่ะ แสดงว่าคือเป็นการออมทุกๆเดือนที่ทั้งพนักงานกับนายจ้างออมไปพร้อมๆกันอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับก็คือจะมีการสะสมมาในส่วนของพนักงานแล้วก็สมทบมาในส่วนของนายจ้าง
ค่ะ
ครับอันนี้จะ
ครับ
ค่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนประกันสังคม
ไม่ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ประกันสังคมนี่ก็คือจะใช้ที่ไปโรงพยาบาลไปรักษาพยาบาลด้วยใช่ไหมแต่ว่าของกองทุนการออมนี่ก็คือสมมุติว่า
อ่าใช่ครับครับ
ผมจ่ายเท่านี้นายจ้างก็จะจ่ายสมทบเท่านี้
ถูกต้องครับ
แล้วก็เราจะได้คืนไหมก้อนนี้หรือว่าได้ยังไงครับ
ครับ ก็คือเราจะได้เมื่อเราออกจากงานหรือเกษียณอายุคือ
ครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้มีเงินตอนที่เกษียณออกไปดำรงชีวิตต่อหลังจากที่เกษียณอายุ
ครับ ครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกบริษัทหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าครับ
ครับที่จะมีกองทุนอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยในปัจจุบันเราอาจจะเห็นว่ามีเพื่อนเราที่มีกองทุนสำรองชีพแต่จริงๆเนี่ยมีบริษัทที่ทำกองทุนสำรองชีพเพียงแค่
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน นายจ้างเท่านั้นเอง
อืม
จากนายจ้างทั้งหมดเป็นแสนรายนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับเนื่องจากว่าวันนี้ยังเป็นภาคสมัครใจไม่ใช่เป็นภาคบังคับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ภาคสมัครใจคือแล้วแต่บริษัทบริษัทนี้อยากจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
ถูกต้องครับใช่ครับ
ค่ะประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับพนักงานที่เข้าสู่บริษัทที่มีการก่อการออมแบบนี้คืออะไรคะ
ครับข้อดีก็คือจริงๆเหมือนเขาได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากเงินเดือนประจำแล้วเนี่ยนายจ้างยังสะสมนายจ้างยังสมทบเงินเข้าไปในกองทุนเท่ากับว่าเขาได้เงินเพิ่มขึ้นอีกอาจจะ
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับแล้วก็เป็นการสร้างวินัยในการออมให้กับตัวเขาเองว่าเขาต้องออมเข้าไปด้วยครับ
ค่ะ อืม
แต่คนเขาบอกว่าบริษัทนี้จ่ายเยอะบริษัทนี้จ่ายน้อยกฎเกณฑ์การจ่ายยังไงแล้วผมอยู่เดือนแรกผมลาออกได้คืนเลยหรือเปล่าเงื่อนไขแบบนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ครับ ครับตามกฎหมายแล้วนะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเราอนุญาตให้จ่ายได้ตั้งแต่
อืม
สองถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนายจ้างนะครับว่านายจ้างจะเลือกจ่ายสมทบกี่เปอร์เซ็นต์และลูกจ้างเนี่ยก็จ่ายตามนั้นแต่
ค่ะ
อืม
ข้อดีนะครับวันนี้กฎหมายใหม่ออกมาคือแต่เดิมเนี่ยลูกจ้างจะจ่ายได้สูงสุดเท่าที่นายจ้างจ่ายเท่านั้นแต่
ครับ
ค่ะ
วันนี้กฎหมายใหม่ออกมาสมมตินายจ้างจ่ายห้าลูกจ้างสามารถจะจ่ายสิบห้าก็ได้
อ
อ๋อ
ครับเพื่
ืม
ค่ะ
อที่อะไรเพื่อที่ตอนที่เขาเกษียณเขาจะได้มีเงินออมก้อนใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ครับ
ไม่งั้นจะถูกติดอยู่ที่นายจ้าง
แต่
อันนี้
ครับ
ว่านายจ้างก็ยังคงจ่ายที่เพดานห้าเท่าเดิม
ก็แล้วแต่
ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังจ่ายเพดานห้าที่หลายคนก็สงสัยว่าแล้วฉันออมไปเนี่ย
อืม
อืม
คือเงินที่ออมไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันจะมีดอกผลงอกเงยไหมมันจะเพียงพอไหมต่อการ
อืม
ครับ
ออมแบบนี้ค่ะ
ตามกฎหมายแล้วนะครับกองทุนสำร รองเลี้ยงชีพเนี่ยจะต้องจ้างให้บริษัทที่มี license มาบริหารให้นะครับซึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
บลจ.กสิกรนะครับก็ถือเป็นหนึ่งบริษัทที่มี license เราจะเข้ามารับเอาเงินก้อนนี้ไปบริหารให้ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
รูปแบบของการบริหารเรามีหลากหลายมาก
มีอะไรบ้างคะ
ครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าอย่างเช่นอาจจะเคยได้ยินคำว่า employee choice นะครับ
ครับ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเวลาตั้งกองทุนขึ้นมาเลือกได้แบบเดียว
อืม
นั่นหมายถึงทุกคนในองค์กรเราจะเลือกแบบเดียวกันหมดนะครับแต่วันนี้ในของกสิกรไทยเรามีกองทุนที่เรียกว่า
ครับ
K Master Pool Fund เพราะนั้นนายจ้างเนี่ยสามารถจะให้พนักงานเนี่ยเลือกได้เลยเช่นถ้าสมมุติว่าท่านบอกว่าท่านรับความเสี่ยงได้ต่ำก็เลือกประเภทนี้เป็นตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับหรือบางคน
อืม ครับ
อ๋อ
บอกว่าอยากมีหุ้นผสมเรามีตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมีการลงทุนในต่างประเทศได้ด้วย
อ
ค่ะ
รวมถึงคืนที่บอกว่าอยากจะมีหุ้น
ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้
โอ้โห
ค่ะ ก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าคือตามสไตล์ของเราเป็นแบบไหน
ฮะ ถูก
เสี่ยง
นะคะ
ต้องครับ
สูงเสี่ยงน้อยเสี่ยงมาก
เสี่ยง ค่ะสามารถเลือกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็แบบใหม่ที่เราออกแบบมานะครับเป็นลักษณะของ
ค่ะ
ดี ไอ วาย นั่นหมายถึงว่าคุณไม่พอใจในหกเมนูที่เราว่านี้คุณเลือกผสมเองเลย
ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นทุกองค์กรหรือเปล่าคะหรือว่าเฉพาะบางองค์กร
โอ้
เฉพาะบางองค์กรครับแต่
ค่ะ
ที่เขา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 เข้าร่วมโครงการนี้
ถูกต้องใช่ครับแต่ว่า
ค่ะ
Product นี้หรือว่าบริการนี้ทางกสิกรไทยเองเรามีสามารถจะให้บริการกับลูกค้าเราได้
ค่ะ
ครับ
แล้วในแง่ของข้อดีสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าขององค์กรที่จะต้องมาเลือก ออมแบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพคืออะไร เพราะว่าตอนนี้เองก็มีหลายเจ้าเหมือนกันนะคะที่ยังไม่ได้เข้าสู่การออมแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับ ข้อดีจริงๆแล้วนะครับก็คือเป็นการที่เหมือนเราให้ความสำคัญกับบุคลากรนะครับแต่การให้ความสำคัญกับบุคลากรแทนที่จะให้เป็นเงินเปล่าๆไปผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ประโยชน์มากนักแต่ความสำคัญก็คือเรามองเห็นว่าถ้าเขาทำงานกับบริษัทเราจนถึงเกษียณเขามีเงินก้อนหนึ่งวันที่ออกจากบริษัทเราไปมีเงินก้อนหนึ่งจากการที่เกษียณจากบริษัทไปเพื่อดำรง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ชีวิตต่อได้อันนี้คือข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับข้อดีข้อที่สองเนี่ยเราคิดว่าในอุตสาหกรรมเดียวกันบางครั้งเนี่ยมีการดึงคน
ครับ
อ่า
นะครับ การจะเมนเทนคนไว้ได้การจะรักษาคนไว้ได้เนี่ยการมีสวัสดิการตัวนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะสามารถรักษาคนไว้ได้
ยังไงครับ
ครับเช่นถ้าสมมติว่าพูดง่ายๆคือเรามาสมัครงานกับบางบริษัท
ครับ ครับ
บริษัทนี้เงินเดือนเท่ากันเลยแต่มีสวัสดิการกองทุนสำรองชีพให้แ
อืม
ค่ะ
น่นอนเขาก็จะเลือกบริษัทที่มีกองทุนสำรองชีพครับ
ครับอืมที่เมื่อกี้คุณเกษตรบอกว่าเกษียณอันนี้ไม่จำเป็นต้องเกษียณเสมอไปหมายความว่าผมทำงานห้าปีผมลาออกไปก้อนนี้ผมก็จะได้มาเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับวัตถุประสงค์คือต้องการให้มีเงินเมื่อออกจากงานหรือเกษียณอายุ
ฮะ ครับ อืมและผลประกอบการของทางกสิกรไทยเนี่ยที่ทา
ค่ะ
ครับ
งบลจจัดการมาเนี่ยพอจะเล่าได้ฟังได้ไหมว่าช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ครับต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับประเภทที่เราเลือกนะครับเช่นถ้าสมมติประเภทตราสารหนี้แน่นอนก็อาจจะได้น้อยหน่อยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ ครับ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เพราะความเสี่ยงต่ำใช่ครับแต่ถ้าเป็นกองทุนที่มีหุ้นมาผสมอยู่เช่นอาจจะมีหุ้นประมาณสัก
ต่อปี ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณอาจจะได้ผลตอบแทนประมาณสัก
ครับ
เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเจ็ดถึงสิบเลย
ค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นหุ้นล้วนนะครับอาจบางปีอาจจะได้สิบหรือสิบกว่าแต่บางปีอาจจะติดลบได้
ครับ ครับ อ๋อเพราะมันมีความเสี่ยง
ค่ะ
ถูกต้องครับคุณก็ต้องเลือก
แต่ว่านโยบายค่ะ นโยบายของการบริหารจัดการก็คือสามารถยืดหยุ่น เลือกหุ้นได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะเหมือนมีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลให้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะคะก็ว่าไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้น
แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วย
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นเมื่อสักครู่เราเลือกไปแล้ว เราเลือกแบบมีหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอเราใกล้เกษียณเราบอกว่าเราขอเปลี่ยนเป็นหุ้น
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
อ๋
อ๋อลดความเสี่ยงมา
สามารถทำได้
อ
แล้วเริ่มลดความเสี่ยงเพราะเราเริ่มเห็นก้อนใหญ่ขึ้นแล้วเราบอกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้ยสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวปีหน้าติดลบไม่เอาดีกว่าเริ่มลดมาลดมาลดมาอย่างนี้ก็ทำได้
ถูกต้องครับสามารถทำได้ครับ
โอ
อืม้
จุดเด่นของกสิกรนี่คืออะไรครับ
ครับอันแรกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นกองทุนร่วมอย่าง K-Master Pool Fund เนี่ยเราเป็นกองทุนร่วมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ
ครับ โอ้
ฮะก็คือประมาณ สี่หมื่น ล้านนะครับมี
ค่ะ
ครับ
นายจ้างร่วมอยู่ในกองทุนนี้ประมาณสัก สองพัน รายเพราะฉะนั้น
โอ้โห
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคุณเป็นนายจ้างใหม่ที่อยากจะจัดตั้งคุณมาหาเราปุ๊บคุณสามารถทำได้เลยไซส์เท่าไหร่ก็ทำได้เพราะว่าคุณมาจอยในกองทุนใหญ่ของเรานะ
อืม ครับ
อืมหมายความว่าคือ
ครับอันนี้คือจุดเด่น
บริษัทที่พนักงานไม่ต้องเยอะมากก็ได้แต่อยากจะมีสวัสดิการดีๆให้กับพนักงานก็สามารถมาจอยตรงกองนี้ได้ส่วน asset รวมของบลจล่ะคะที่ดูแลเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพขนาดไหนคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับวันนี้นะครับเราบริหารกองทุนสำรองชีพอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้าน
โอ
นะครับเรามี
อืม้
Market Share เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ติดต่อกันมา
อันดับหนึ่งเลย
หก ปี
โอ้โห
ค่ะ
และเป็นบลจ.แรกนะครับที่บริหารกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแตะแสนล้าน
ครับ
ค่ะ
นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราแตะแสนล้านมาเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วครับ
อืมผมเคยได้ยินคำพูดนี้กองทุนการออมแห่งชาติ
ค่ะ
อ่าครับ
อันนั้นแตกต่างกันถูกไหมครับอันนั้นอันนั้นคืออะไรครับคุณเกษตร
ครับ อันนี้คือกอช
ครับ
ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะครับวัตถุประสงค์เนี่ยเราต้องการให้คนที่อยู่นอกระบบพูดง่ายๆคือพวกฟรีแลนซ์นะครับที่เขาไม่มีนายจ้างและอยากจะมีการออมเพื่อการเกษียณ
ครับ ครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นช่วยละกันจัดตั้งกองทุนประเภทนี้ขึ้นนะครับโดยที่รัฐบาลจะช่วยสมทบบางส่วนแต่ไม่ได้มากนักนะครับใช่ครับก็อยู่ในเลนส์ที่เราสามารถดำเนินการได้นะครับก็คืออย่างเช่นในกรณีนี้ครับก็คืออาจจะสมทบให้ประมาณหกร้อยบาทต่อปีเก้าร้อยหกสิบบาทต่อปีหรือ
ครับ อืม อ๋อ ไม่ได้มาก อืม ครับ อืม ครับ ครับ
หนึ่งพันสองร้อย ต่อปี
อ๋ออันนี้คือกอช
ถูกต้องครับซึ่งมันจะเป็นคนละกลุ่มเป้าหมายกัน
ครับอ๋อก็
ค่ะ
อืมอันนี้คือ
ครับ
ค่ะ
เป็นฟรีแลนซ์แล้วก็สมทบน้อยกว่าแตกต่างกันแล้วสมมติว่าบริษัทไหนเขาเริ่มสนใจแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเขายังไม่เคยมีนี่กองทุนการออมขออภัยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ใช่ครับ ถูกต้อง
Provident Fund ถูกไหมครับเขาบอกไม่เคยมี
ครับ
Provident Fund เขาอยากที่จะเริ่มต้น Provident Fund เขาต้องวางแผนเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับอันแรกเลยนะครับก็คือนายจ้างเองถ้ามีความต้องการหรือวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเนี่ยก็
อืม ครับ
ค่ะ
ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ฝ่ายกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยนะครับเบอร์โทรศัพท์ตามที่โชว์ในหน้าจอนี้นะครับก็คือ
อืม ครับ ครับ
ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด สาม หนึ่ง ถึงสามเก้า
อืม
นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปช่วยให้คำปรึกษานะครับในการที่จัดตั้งกองทุนตัวนี้ให้ครับ
ครับ
ค่ะเพราะอะไรคะบริษัทต่างๆถึงจำเป็นที่จะต้องมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพคะ
อืม
ครับผมคิดว่าวันนี้ human asset เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามรักษานะครับแล้วก็ให้คุณค่ากับเขาผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่เราจะเพิ่ม
ครับ
สิ่งที่ดีๆให้กับพนักงานของเรา นี่คือสิ่งที่จำเป็นที่จะทำให้กับพนักงานเราครับ
ค่ะ
อืมน่าสนใจจริงๆ และถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทที่เขาจะเข้ามาสนใจติดต่อเนี่ยจำเป็นต้องเป็นไซส์ใหญ่หรือว่าต้องมีขนาดไหนบ้าง หรือว่าจะต้องมีกฎเกณฑ์กติกายังไงบ้างครับเพราะสมมติผมเป็น
ครับ อ่าครับ
เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กเนี่ยสามารถทำได้ด้วยไหม
อ่าฮะ สามารถทำได้เลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีตัว
ครับ
K-Master Pool Fund รองรับ
ครับครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทคุณอาจจะมีพนักงานแค่สิบคนนะครับ
อืม
ก็สามารถทำได้ใช่ครับ
ครับ
อืม
แล้ววิธีการทำก็คือพอผมคุยกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตลง detail นิดนึงแล้วกันนะเผื่อเผื่อเผื่อผู้ประกอบ
ได้ครับ
เอส เอ็ม อี อยากรู้จริงๆ ทุกๆเดือนผมก็คือจะต้องเอาเงินที่ทางเอ่อเอ่อเก็บต้องตัดจากเงินเดือนพนักงานใช่ไหมครับแล้วก็สมทบไปกับทางบริษัท
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็จ่ายเข้ากับทางกสิกรไทย
ครับวิธีการก็คือว่าเราก็จะมีโปรแกรมให้นะครับเหมือนคล้ายๆคุณทำ
เออ ครับ
payroll ผ่านแบงค์แหละคุณก็ตัดเงินออกมานะครับในสองส่วนเสร็จแล้วก็ส่งมาที่บริษัทจัดการ
อืมอืมอืม ครับ
บริษัทจัดการเนี่ยก็จะเก็บ record ตรงนี้ แล้วก็นำเงินไปบริหารให้
ครับ อืม
วันที่มีพนักงานลาออก เราก็รู้แล้วว่าเขาได้มีการส่งมาเท่าไหร่
ครับ
อืม
ผลประโยชน์ที่เราบริหารได้เท่าไหร่ เราก็จะทำเช็คหรือว่าโอนเข้าบัญชีให้กับพนักงานคนที่ลาออกคนนั้น
อืมก็คือทางทางกองทุนจะเป็นคนจัดการเองเลย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ประการหนึ่งที่เมื่อกี้คุณเกษตรพูดตั้งแต่ต้นก็คือว่าจะต้องจ้างบริษัทภายนอกเข้ามา
ค่ะ
ครับ
บริหารแสดงว่าในอดีตเนี่ยคือเราเคยมีประสบการณ์ที่แบบผมเป็นเถ้าแก่ผมเอาเงินรับเงินมาเล่นแชร์เอามาทำเองแบบนี้เหรอครับ
อ่าครับครับ ครับ ต้องต้องบอกว่าจริงๆพรบกองทุนสำรองชีพเนี่ยเกิดมาประมาณปี
เออ เออ
สามสิบนะครับก็ประมาณ
ครับ
ยี่สิบ กว่าปีก่อนหน้านี้ไม่มีถามว่าเคยมีคนทำลักษณะนี้ไหมมีนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงิน
อืม ครับ อืม
บริษัทเนี่ยถูกยึดหรือถูกปิดกิจการกลายเป็นว่าสิ่งที่สัญญาไว้เงินที่เก็บพนักงานไปหายไปกับเจ้าหนี้ที่มา
ครับ อืม
อา
ยึดเลย
อ๋
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีกฎหมายตรงนี้เกิดขึ้นว่าเฮ้ยถ้าเราทำถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยวันที่มีปัญหา
อ ครับ
อะไรก็ตามเกิดขึ้นกับนายจ้างเราเงินก้อนนี้ยังอยู่
ค่ะเพราะฉะนั้น
อ๋อเพราะว่าตอนแรก step แรกเนี่ยพอนายจ้างบริหารเองพอสมมติว่าติดหนี้เยอะมีปัญหาตัวเลขแดงเยอะๆเวลาเขามายึดเขาก็มายึดก้อนนี้ไปด้วยแต่พอทีนี้เนี่ยมียกตัวอย่างเช่นกสิกรมาช่วยบริหารให้เงินก็จะอยู่กับทางกสิกรดังนั้นถ้าเกิดบริษัทเนี่ยสมมติว่าตบปากตัวเองมีปัญหาขึ้นมานะครับเกิดมีปัญหาขึ้นมาเงินตัวนี้ก็จะทำการจ่ายให้โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ได้รับผลกระทบด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ ครับ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ถูกต้องครับ ครับเพราะกฎหมายเนี่ยบอกให้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นนิติบุคคลแยก
ค่ะ
ครับ
ต่างหากจากตัวนายจ้างและตัวบริษัทจัดการด้วยอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าบริษัทจัดการที่มารับบริหารเนี่ยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
อืม อืม ครับ
อืม
กระทบกับเขาไหมไม่กระทบเพราะว่าเงินที่เราไปลงทุนลงชื่อในนามของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อืม อ
ค่ะ เพราะฉะนั้นืไม่ได้รับผลกระทบแน่นอน
ม ครับ
ปลอดภัยครับ
คือปลอดภัย
ปลอดภัย
ใช่ครับ
อุ่นใจแน่นอนว่าได้เงินคืนแน่นอน
ครับ
ถูกต้องครับ
แต่ว่า performance จะเป็นยังไงก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจเลือกรูปแบบการลงทุนนั่นเอง
ใช่ครับแล้วก็เลือกบริษัทจัดการที่ดีนะ
อืม
ค่ะ
ครับสามารถทำผลประกอบการได้อย่างดีอย่างสม่ำเสมออย่างเช่นกสิกรไทย
นะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเกษตรมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณ
น่าสนใจ
สวัสดี
ค่ะ
จริงๆนะครับผมเชื่อว่าบริษัทหลายบริษัทครับคุณผู้ชมครับที่อยากที่จะให้พนักงานเนี่ยมีการวางแผนการเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในกรณีที่พนักงานลาออกไปหรือว่าเกษียณเนี่ยเขาจะได้มีเงินทั้งก้อนหรือว่าก้อนใดก้อนหนึ่งใช้
ครับครับ
ดำรงชีวิตในช่วงที่เขากำลังพยายามหางานใหม่หรือดีไม่ดีใช้เงินก้อนนี้ในการเริ่มต้นธุรกิจนี่เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามคู่ชิงคู่แชมป์กันต่อค่ะ
Platinum Number เบอร์สวยคัดพิเศษเฉพาะคุณบ่งบอกความเป็นคุณด้วยเบอร์โฟร์เปิดเบอร์ใหม่พร้อมสมัครแพ็กเกจ Love and Low เต็ม Max หนึ่งเก้าเก้าเก้า และเหนือกว่าด้วยสิทธิพิเศษจาก Blue Member เพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช